สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้แม่จะชวนเด็กๆมาทานผลไม้กันนะจ๊ะ อ่ะอ่ะแต่แม่ไม่ได้จะมาทานผลไม้แบบธรรมดานะ แม่เนี่ยจะนำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวมาเคลือบน้ำตาล เพื่อให้มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว อร่อยมากๆเลยละจ้า ก่อนอื่นเราก็เอามาหั่นกันเลย เริ่มจากสตรอเบอรี่ ว้าว สีแดงสดใสมากๆเลย นำมาใส่ถ้วยไว้ก่อนนะจ๊ะ ต่อไปก็กีวี ว้าว กีวีสีเขียวน่าทานมากๆเลย ต่อไปก็ส้ม แกะเปลือกออกมา ข้างในก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ ต่อไปก็มะเฟือง ลูกสีเขียวๆ เสร็จแล้วจ้า ผลไม้ที่แม่เตรียมไว้ ต่อไปแม่ก็จะมาเตรียมน้ำตาลไว้เคลือบผลไม้นะจ๊ะ เราก็เทน้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็คนคนคนให้น้ำตาลละลายนะ รอจนน้ำตาลเดือดเป็นฟอง แล้วก็คนอีกทีจนน้ำตาลเริ่มข้นนะจ๊ะ จากนั้นก็นำผลไม้ที่เราเสียบไม้เอาไว้ มาจุ่มลงไปในน้ำตาลกันเลยจ้า ระวังร้อนกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ ชุบน้ำตาลให้ทั่วเลยนะจ๊ะ แล้วก็องุ่น กีวี ตามด้วยส้ม สตรอเบอรี่ มะเฟือง แบล็คเบอร์รี่ แล้วก็ดอกกระเจี๊ยบจ้า เสร็จแล้วผลไม้เคลือบน้ำตาลของแม่ เมื่อเด็กๆทานกันหมดแล้ว ก็อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Fairy Doll ที วี ของพี่นุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ